สวัสดีครับพบกับ GunGamer นะครับ หุ่นที่อยู่ตรงหน้าของท่านนี้ก็คือแมงปอนะฮะไม่ใช่แมลงวัน นะครับ นี่ก็คือหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งนะครับ คนก็อาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ยังไงนะเดี๋ยวผมก็จะ มาสอนวิธีทำให้ดูเลยกันเพราะมันเป็นของเก่านะ บางคนก็ไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย คือขั้นแรกนะให้เราพับหางตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็พับ ไปข้างหลังนี้ พับไปอีกขึ้นสองข้างเลยนะครับ แล้วก็จับมันตั้งขึ้นดึงขาที่ตรงนี้ ดึงขาลงมานะฮะ ติดอะไรวะเนี่ย ดึงลงมาอย่างนี้นะครับ สองข้างก็ดึงอย่างนี้เหมือนกันครับแล้วก็แขนออกอย่างนี้ออกข้าง แล้วก็ท่านจะเห็นได้ว่าหัวนี้ยังอยู่นี้ใช่ไหมครับดึงมันลงมา นี่ครับ เราก็จะได้หุ่นยนต์นะฮะ ขยับอะไรไม่มากนะฮะก็ขยับแขนได้นิดเดียวนะฮะ ขยับเข้าเข้าออกออกกลางได้แค่นี้นะ ได้แค่นี้เลยครับ หุ่นยนต์มันเป็นแบบของเก่านะฮะ อันนี้เป็นของตั้งแต่ ผมอายุ 7-8 ขวบนี่ เป็นอะไรที่แบบ โบราณมากนะฮะก็ไม่มีอะไรจะรีวิวให้ดูกันแล้ว <laughs> คิดไม่ออกนะฮะอยากรีวิวเกมเนี่ยแต่คอมก็ดันเสียอีก โอเคครับเราก็จะทำให้เป็นเหมือนเดิมนะฮะโดยขั้นแรก เหมือนเดิมครับ พับขาก่อน แต่ต้องเอาแขนเข้ามาก่อนนะพับขา พับขา แล้วก็ เอาตรงหน้าอกนี้ครับขึ้นไปข้างบนบนหัวนะครับแล้วก็พับแขนเข้าพับแขนเข้ามานะก็จะได้รูปร่างแบบนี้ครับเหมือนเดิมครับ จัดดีๆก่อนนะฮะแล้วก็กางปีกออก กางปีกออกเสร็จก็เอาหางวาง แค่นี้แล้วครับเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ